ธรรมบทภาคหก อัตวรรคพรรณนาเรื่อง อุบาสกชื่อมหากาลข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภอุบาสกผู้โสดาบันคนหนึ่งชื่อมหากาล ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า อัตนาหิกตังปาปังเป็นต้น มหากาลถูกหาว่าเป็นโจรเลยถูกทุบตาย ได้ยินว่ามหากาลนั้นเป็นผู้รักษาอุโบสถแปดวันต่อเดือนเดือนละแปดวัน ฟังธรรมกถาตลอดคืนยังรุ่งในวิหาร ครั้งนั้นพวกโจรตัดที่ต่อในเรือนหลังหนึ่งในเวลากลางคืน ถือเอาห่อภัณฑะไป ถูกพวกเจ้าของตื่นขึ้น เพราะเสียงภาชนะโลหะกระทบกันติดตามแล้ว ทิ้งสิ่งของที่ตนถือไว้แล้วก็หลบหนีไป ฝ่ายพวกเจ้าของติดตามโจรเหล่านั้นเรื่อยไป พวกโจรเหล่านั้นกระจัดกระจายหนีกันไปทั่วทิศ ส่วนโจรคนหนึ่งถือเอาทางที่ไปยังวิหาร ทิ้งห่อภัณฑะไว้ข้างหน้ามหากาล ผู้ฟังธรรมกถาตลอดคืนยังรุ่ง ล้างหน้าอยู่ริมสาบกกรณีแต่เช้าตู่ แล้วหลบหนีไป พวกมนุษย์ติดตามหมู่โจรมา พบห่อภัณฑะแล้วจึงจับมหากาลนั้นไว้ ด้วยกล่าวว่า เอ็งตัดที่ต่อในเรือนของพวกข้า ลักห่อภัณฑะไปแล้ว เที่ยวเดินเหมือนฟังธรรมอยู่ ได้ทุบให้ตายแล้วก็ทิ้งไว้ เลยไป มหากาลตายสมแก่บุพกรรม ครั้งนั้นภิกษุหนุ่มและสามเณรทั้งหลาย ถือหม้อน้ำดื่มไปแต่เช้าตรู่ พบมหากาลนั้นกล่าวว่า อุบาสกฟังธรรมกถาอยู่ในวิหาร ได้มรณะไม่สมควร ดังนี้แล้วจึงได้กราบทูลแด่พระศาสดา พระศาสดาตรัสว่า อย่างนั้นภิกษุทั้งหลายในการได้มรณะไม่สมควรในอัตภาพนี้ แต่เขาได้มรณะสมควรแก่กรรมที่ทำไว้แล้วในกาลก่อนนั่นแหละ อันภิกษุหนุ่มและสามเณรเหล่านั้นทูลอาราธนาจึงตรัสบุพกรรมของมหากาลนั้นว่า บุพกรรมของมหากาลดังได้สดับมาในอดีตกาลพวกโจรซุ่มอยู่ที่ปากดงแห่งปัจจันตคามแห่งหนึ่งในแว่นแคว้นของพระเจ้าพาราณสี พระราชาทรงตั้งราชภักดิ์คนหนึ่งไว้ที่ปากดง ราชภักดิ์นั้นรับค่าจ้างแล้วก็นำคนไปจากฝั่งฟากข้างนี้สู่ฟากข้างนู้น นำคนจากฟากข้างนู้นมาสู่ฟากข้างนี้ ต่อมามนุษย์คนหนึ่งพาภริยารูปสวยของตนขึ้นสู่ยานน้อยแล้วได้ไปถึงที่นั่น ราชภักดิ์พอเห็นหญิงนั้นก็เกิดเสน่หา เมื่อมนุษย์นั้นแม้กล่าวว่านาย ขอท่านจงช่วยกระผมทั้งสองให้ผ่านพ้นดงเถิด ก็ตอบว่าบัดนี้ค่ำมืดเสียแล้ว เช้าตู่เถอะ เราจะช่วยให้ผ่านพ้นไป มนุษย์นายยังมีเวลาขอโปรดนำกระผมทั้งสองไปเดี๋ยวนี้เถอะ ราชภักดิ์กลับเถิดท่านผู้เจริญอาหารและที่พักอาศัยจักมีในเรือนของเราทีเดียว มนุษย์นั้นไม่ปรารถนากลับเลยฝ่ายราชภักดิ์นอกนี้ให้สัญญาแก่พวกมนุษย์ยังยานน้อยให้กลับแล้ว ให้ที่พักอาศัยที่ซุ้มประตู ให้ตระเตรียมอาหารแก่เขาผู้ไม่ปรารถนาเลยก็ในเรือนราชภักดิ์นั้นมีแก้วมณีดวงหนึ่ง เขาให้เอาแก้วมณีนั้นซ่อนไว้ในซอกแห่งยานน้อยของมนุษย์ผู้นั้นแล้วในเวลาจวนรุ่งให้ทำเสียงเป็นพวกโจรเข้าไปบ้าน ลำดับนั้นพวกบุรุษแจ้งแก่เขาว่านายแก้วมณีถูกพวกโจรลักเอาไปแล้วเขาสั่งว่าพวกเจ้าจงตั้งกองรักษาไว้ที่ประตูบ้านทั้งหลาย ตรวจค้นคนผู้ออกไปจากภายในบ้าน ฝ่ายมนุษย์นอกนี้จัดยานน้อยเสร็จแล้วก็ขับไปแต่เช้าตรู่ทีนั้น พวกคนใช้ของราชภักดิ์จึงค้นยานน้อยของมนุษย์นั้นพบแก้วมณีที่ตนซ่อนไว้จึงขู่พูดว่าเจ้า ลักเอาแก้วมณีหนีไปดังนี้แล้วก็โบยแสดงแก่นายบ้านว่านายพวกผมจับโจรได้แล้ว เขาพูดว่าตัวเราเป็นถึงนายราชภักดิ์ให้พักอาศัยในเรือนให้พัดแล้ว มันยังลักแก้วมณีไปได้ พวกเจ้าจงจับไอ้บุรุษชั่วช้านั้นดังนี้แล้วให้ช่วยกันทุบตายแล้วให้ทิ้งเสีย นี้เป็นบุพกรรมของมหากาลนั้น ราชภักดิ์นั้นเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในอเวจีไม่อยู่ในอเวจีนั้นสิ้นกาลนานถูกทุบถึงความตายอย่างนั้นแลในร้อยอัตภาพเพราะวิบากที่ยังเหลืออยู่ บาปย่อมย่ำยีผู้ทำ พระศาสดาครั้นทรงแสดงบุพกรรมของมหากาลอย่างนั้นแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบาปกรรมอันตนทำไว้แล้วนั่นแล ย่อมย่ำยีสัตว์เหล่านี้ในอบายสี่อย่างนี้ดังนี้แล้วตรัสพระคาถานี้ว่า บาปอันตนทำไว้เองเกิดในตนมีตนเป็นแดนเกิดย่อมย่ำยีบุคคลผู้มีปัญญาทรามดุจเพชรย่ำยีแก้วมณีอันเกิดแต่หินฉะนั้นแก้อรรถ บรรดาบทเหล่านั้นบาทพระคาถาว่าวชิลังวมหยังมณิง ความว่าเปรียบดังเพชรย่ำยีแก้วมณีที่เกิดแต่หินท่านอธิบายคำนี้ไว้ว่าเพชร อันสำเร็จจากหินมีหินเป็นแดนเกิดกับแก้วมณีที่เกิดแต่หิน คือแก้วมณีอันสำเร็จแต่หินซึ่งนับว่าเป็นที่ตั้งขึ้นของตนนั้นนั่นแหละ คือทำให้เป็นช่องน้อยช่องใหญ่ ให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ ทำให้ใช้สอยไม่ได้ฉันใด บาปอันตนทำไว้แล้วเกิดในตน มีตนเป็นแดนเกิด ย่อมย่ำยีคือขจัดบุคคลผู้มีปัญญาทราม คือผู้ไร้ปัญญาในอบายสี่ฉะนั้นเหมือนกัน ในการจบเทศนา ภิกษุ ที่มาประชุม บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องอุบาสกชื่อมหาการจบ